ลงมาหากันแล้วครับ ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ บ่าวไก่ว่ามีการถกขายอกๆ แล้วครับพี่น้องผม นี่ครับ นกป่ากำลังคูอยู่ครับ รับชมกันทางไกลครับพี่น้อง เอ้ บ่าวไก่ว่าถืกแล้วพี่น้องผม นะ มันดึงขาแล้วพี่น้อง เอา ออกไปเบิ่งกันครับ ถืกบ่ถืกก็จั่งว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวไก่ว่ามันถืกแล้ว เจ้ามนต์แคนครับ เจ้ามนต์แคนจะกลับเข้าค่าย เซียนทะจะเอากลับไปดูแลนะครับ กลับเข้าค่ายเพิ่น เพราะว่าถึงฤดูกาลเพิ่นสิออกล่ารางวัลนะครับ ฤดูกาลแข่งขันของเซียนทะเด้ครับบาดนี้ เอาครับ ไปเบิ่งกันครับผม ถืกบ่พี่น้องครับ ลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ ยังทันได้บินเลยครับตอนนี้ บินแล้วครับ บาดนี้บินแล้ว บินแล้วพี่น้อง บินแล้ว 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 พุ้น เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง บินตกพี่น้องผม <laughs> บินฮอดพี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเฉลยกันครับผม ฮอดพี่น้อง ของเยอะๆ พี่ ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 บ่วงเซียนทะจัดให้ครับ ดูซิว่าจะเข้าที่ไหนกันวันนี้ เต็มข้ออีกแล้วครับ เป็นนกเสียงใหญ่ครับ เข้าเต็มข้อเลยครับพี่น้องผม เข้าเต็มข้อ โอ้ นี่ นี่ โอ้ ตาย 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 หลุดมือครับ หลุดมือ บ่าวไก่นี่เคยเป็นประจำนะครับ เข้าเต็มข้อครับ บ่วงเซียนทะจัดให้ครับ มันๆ นะครับ มื้อนี้ ของมื้อหนึ่งถึงถือพี่น้องผม สุดยอดครับ สุดยอด เนี่ย ของ ของใส่เป็นของใส่พี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวไก่ไปเก็บนก เฮาจั่งถ่าติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ ครับผม เก็บเรียบร้อยแล้วครับผม มาดูเฉลยกันจะๆ อีกสักหนึ่งครั้ง นี่เจ้ามนต์แคนก็เอาเข้าเรียบร้อยแล้วครับ เอากรงเก่าๆ ห่างๆ นะครับ บ่าวไก่เฮ็ดเอง บ่าวไก่ฝีมือบ่มีนะครับ <laughs> เฮ็ดแนวนั้น เอา เอา สิไปเถอะล่ะ นี่บ่าวไก่บ่มีถุงซุบใส่ บ่าวไก่ก็ใส่ถุงพะแยงจั่งซี้แหละครับ แต่ละ เฉลยสวยๆ ครับ เสียงใหญ่ครับเพิ่นนี่ เป็นเสียงใหญ่ นกตัวใหญ่ตัวโตครับ หัวใหญ่ๆ ลายคอสวยๆ ครับเพิ่นนี่ ขาสั้นๆ ครับพี่น้อง ขาสั้นๆ ใหญ่ๆ เพิ่นนี่ นกป่าลอย เพิ่นว่าบ่ ขาลมนกป่ากะบางๆ ครับ มีอยู่แต่ว่ากะบางๆ นี่ครับ อ๋อ คือคุ้นดีแท้ละพี่น้องผม <laughs> ตัวผู้ลงมานะครับ ที่จริงมาสองตัวครับ ตัวเมียเพิ่นจับอยู่ข้างบนครับ ตัวเมียเพิ่นจับอยู่ง่านี่ครับ นอกๆ นี่ ง่าแห้งๆ นี่ พอเจ้ามนต์แคนเซาเรียก แล้วก็จิกดินจิกหญ้านะครับ จิกไม้จิกหยังคู่ อดบ่ได้ติครับพี่น้องผม ลงมาเท่านั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่กันสองยกสามยกบ่ น้อยๆ หนึ่งดอก หันตีกันบ่คักพี่น้อง เสร็จ บ่วงเซียนทะจัดให้นะครับ บ่วงน้อยๆสวยๆ ถืกข้อ ถืกนิ้ว ถืกให้เรียบครับ ขอแค่ว่าลงตีกัน บางเทื่อก็หลุดคือว่าล่ะพี่น้อง <laughs> แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสเนาะครับเนาะ ก็บ่ถึงว่ากับ 100% สวยครับนกตัวนี้ ลายคอก็ดี แต่เป็นนกขุ่นๆครับพี่น้อง บ่ดิ้น ดิ้นก็ธรรมดา แต่ว่าอย่านิ่งแล้วครับ ปกติคันเป็นจั่งซี้ดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเด้พี่น้อง นกตัวนี้ นกอันป่านี่ อันนี้ถือว่านิ่งดีอยู่เนาะครับเนาะ อ่ะ มันสิโดนเวลาพี่น้อง มันสิล้าเวลาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องผมหลายๆเด้อครับ ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่มาตลอดนะครับ ขอบคุณ FC ทุกทุกท่านนะครับ 10 นิ้วอันคุลูคิรีของบ่าวไก่ กราบขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน บ่ว่าจะภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคใดๆก็ซ่าง หรือต่างประเทศหรือเมืองนอกเนาะครับเนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่เนาะครับเนาะ บ่าวไก่ก็บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องปานใด นอกจากคำอวยพรดีๆ ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม หน้าตาสวยๆครับ